หล่อทำลายล้าง อาโป กับภาพเซ็ตนี้ทำสาวๆใจเหลวทั้งโลก เรียกได้ว่ายิ่งนับวันยิ่งหล่อ เท่ และตกสาวๆเข้าด้อมได้ไม่หวัดไม่ไหว สำหรับอาโป ณัฐวิชญ์ วัฒนกิตติพัฒน์ จากซีรีส์ คินน์พอร์ช ที่ล่าสุดเผยภาพเซ็ตแฟชั่นถ่ายให้กับนิตยสารดัง โวกไทยแลนด์ แฟนๆทั่วโลกก็กดไลค์และชมความหล่อของอาโปไม่ขาดสาย รวมไปถึงนางเอกคนดัง ชิปปี้ ศริน ที่บอกว่าแกมันเฟิร์ส